สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงขี้เหล็กใส่กะทิค่ะ แล้วก็ใส่เป็นหมูย่างด้วย มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆนะคะ อธิบายให้ทำตามกันแบบไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือขี้เหล็กค่ะ ก็ขี้เหล็กเราซื้อมาเป็นแบบสดๆนะคะ เราจะนำมาต้ม ตอนนี้ค่ะเราต้มรอบที่2 ต้มรอบแรกก็ใส่เกลือ รอบที่2ก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ก็มีเมนูแกงขี้เหล็กเกิดขึ้นในวันนี้ เพราะว่าเราได้ขี้เหล็กมา1กรัมแค่ราคากรัมละ20บาทเท่านั้น ก็ขี้เหล็กเขาจะมีความขมมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องต้มเขา2รอบค่ะ ก็ต้มครบ2รอบแล้ว เราก็จะนำเขามาล้างน้ำ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือนำไปล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย้ำเลยนะคะ ต้องต้มทั้งหมด2รอบ และในการต้มต้องใส่เกลือด้วยค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นหมูสันนอกค่ะ หมูสันนอกเราก็นำมากิ้วมาย่างกับกระทะเทฟลอนนะคะ ให้สุกค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆก็ดูวิธีการกิ้วแล้วดูวิธีการย่างหมูสันนอกกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรวบรัดตัดภาพมาให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าในการย่างในการกิวของเราเนี่ย หน้าตาเขาจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ย่างเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สค่ะ และเรามาหั่นกันค่ะ ก็หั่นหมูย่างนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นพอคำค่ะ เมนูที่ใช้เป็นขี้เหล็กนะคะ ก็จะมีอยู่2แบบก็คือ แกงแบบอีสาน แล้วก็แกงแบบไทยๆ ซึ่งใส่กะทิค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เราก็ได้เคยทำแกงอีสานไปแล้ว แกงกะทิก็เคยไปแล้ว แต่ใส่เป็นหมู3ชั้น แต่วันนี้เราใช้เป็นหมูสันนอกค่ะ แล้วก็ย่างก็เกลียวค่ะ ต่อไปก็มาถึงเครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงก็สะดวกซื้อก็ซื้อ สะดวกตำก็ตำ แต่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือเราตำเองค่ะ ใครอยากจะรู้วิธีการตำนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ แล้วก็เราจะมาเริ่มแกงกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ วันนี้เราก็ใช้หัวกะทิที่ 500 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นก็ติดแก๊สค่ะ ก็ตั้งไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้หัวกะทิเดือดนะคะ พอหัวกะทิเดือดเสร็จเราใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นไฟอ่อนนะคะ อ่อนที่สุดค่ะ แล้วเราจะค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อให้กะทิแตกมันค่ะ ตะหลิวทัพพีที่อยู่ในมือนะคะ อย่าหยุดคนค่ะ ให้คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเครื่องแกงนะคะ เขาจะไหม้ติดกระทะได้ค่ะ จะทำให้แกงของเราขมนะ ก็รวบรัดตัดภาพมาที่กะทิแตกมันแล้วค่ะ กะทิแตกมันแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปให้เราใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปแล้ว ไฟจากที่เป็นอ่อนๆนะคะ ให้เราปรับเป็นไฟกลางหรือว่าไฟแรงได้เลยค่ะ ต่อไปเราใส่ขี้เหล็กลงไปค่ะ ใส่ขี้เหล็กลงไปแล้วก็ตามด้วยหางกะทิเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็คลุกเคล้านะคะ ดูซิว่าน้ำแกงของเราเนี่ยข้นไปหรือว่าเยอะไปนะคะ ต้องค่อยๆเติมหางกะทินะคะ อย่าใส่ลงไปเยอะ ก็เช็คดูแล้วนะคะ น้ำแกงตอนนี้เรามีน้อยแล้วก็ข้นไปนะคะ เราก็จะเติมเป็นหางกะทิลงไปอีกค่ะ แต่ถ้าหางกะทิหมด ไม่มีหางกะทิแล้วให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งแกงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำแกงของเราจะเดือดจัดๆนะคะ เมื่อน้ำแกงของเราเดือดจัดๆแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาค่ะ ใครชอบหวานนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไป แต่ของเราจะใส่แค่1ช้อนชาเท่านั้น เพราะว่าเราจะได้ความหวานจากกะทิแล้ว จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน และเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ว่ารสชาติของเราความเค็มได้ไหม แกงทุกอย่างนะคะ เมื่อปรุงรสชาติแล้วเพื่อนๆก็จะต้องชิมค่ะ ชิมเอาในรสชาติที่ตัวเองชอบนะคะ ว่าได้หรือเปล่า ส่วนใครที่ชอบผงปรุง ผงชู ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ชิม เมื่อรสชาติได้แล้วนะคะ เราก็จะรอให้น้ำแกงเดือดจัดๆอีกหนึ่งรอบค่ะ เดือดจัดๆอีกหนึ่งรอบเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการปิดแก๊สค่ะ แล้วนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูแกงขี้เหล็กใส่กะทิ แล้วก็ใส่เป็นหมูย่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ